เดี๋ยวเรามาดูวิธีชำแหละไก่ง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นแบบที่หนูทำเองนะคะ อาจจะไม่ได้ดูคล่องแคล่วเหมือนกับคนที่เขาหั่นประจำนะคะ เป็นตามความถนัดของหนูละกันค่ะ วิธีหั่นของหนูก็คือหนูจะตัดตามข้อไก่นะคะ จะไม่ได้เอามีดสับกระดูกเขานะคะ ถ้าส่วนของขากับปีกคือเราต้องดูข้อข้อต่อเขานะคะ แล้วเราก็จะหั่นง่าย หั่นออกไปแบบนี้ก่อนนะคะ เราแยกปีกกับขาออกจากลำตัวก่อน นี่ แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาผ่าตรงหน้าอกเขานะคะ เรามาแหวกเอาเครื่องในออกมานะคะ ค่อยๆทำนะคะ เดี๋ยวจะไปโดนตับข้างในเนาะ อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมีดเล่มเล็กดีกว่าค่ะ เราจะเฉือนตูดออกก่อนนะคะ ตูดตรงนี้มันจะเหม็นๆเนาะ มันมีกลิ่น เราไม่กินนะคะ เราก็เฉือนทิ้งไป อ่า อันนี้ทิ้งนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงพวงไส้พวงเครื่องในเขาออกมา ไก่ตัวนี้มันโดนรถชนนะคะ ก็เลยเห็นว่าทำไมมีก้อนเลือดสีแดงๆเป็นก้อนช้ำๆ เพราะว่าเขาโดนรถชนเมื่อเช้านะคะ ชนตรงคอเขาหักเลยค่ะ นี้เราก็เลยต้องมาชำแหละไว้ค่ะ จริงๆวิธีฆ่าไก่เขาจะเชือดคอนะคะ เพื่อว่าให้เลือดไก่ออกหมดตัวเนาะ แต่ถ้าเขาตายแบบนี้เลือดเขาก็จะคั่งอยู่ข้างใน ทำให้ไก่แบบเนื้อไม่สวยนะคะ วิธีชำแหละไก่เขาถึงนิยมเชือดคอ เพื่อให้เลือดไหลหมดตัวนั่นเองค่ะ นี่เราต้องแยกพวงเครื่องในออก แยกไส้ออกจากตับนะคะ ค่อยๆทำทีละส่วนไป จริงๆมันก็ไม่ยากนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ตอนแรกก็ทำไม่เป็นเราก็หัดทำมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ตรงตับเขาจะมีดีขมๆนะคะ เรา เราต้องตัดไอ้ดีเขียวๆนี้ทิ้ง ระวังอย่าให้ดีแตกนะคะ แล้วถ้าแตกก็ไปโดนตับได้ ทำให้ตับขมเสียรสชาติไปเลย เนี่ย ทิ้งนะคะ ตรงนี้ขมมาก โอเค เดี๋ยวเราไปเอาถ้วยมาลองขยะในกระเพาะไก่ก่อน ในส่วนของกระเพาะเนี่ยเขาจะมีสิ่งสกปรกที่เขากินเข้าไปนะคะ มันก็จะไปอยู่ในกระเพาะตรงนี้เขาเนาะ ในกลืนไก่นั่นแหละค่ะ บางคนเรียกกลืนไก่นะคะ แต่จริงๆคือกระเพาะของเขา เนี่ย ก็จะมีพวกเศษอาหารที่เราให้เขากินนี่แหละค่ะ แล้วก็เอาทิ้งนะคะ เดี๋ยวเสร็จนี้เราต้องไปล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงนะคะ ตรงนี้เหลืองๆนี่เราก็ลอกทิ้งนะคะ เราไม่กินเนาะ แต่บางที่เขาก็ขายนะคะ เขาเอาไปทอด ตามพวกร้านพวกแมลงทอดอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อกไก่ตรงเนี้ยไปทอด ทอดขายอีกทีนึงเนาะ แต่เราไม่กินนะคะ เราเอาเฉพาะกลิ่นมันก็พอ แล้วก็ลอกส่วนมันๆทิ้งไปนะคะ เนี่ย ต่อไปเป็นพวงไส้ ไส้ถ้ามันเป็นสีดำๆอย่างเงี้ย เราก็จะตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าข้างในไส้คือเป็นขี้ไก่ ขี้ไก่เลยนะคะ เหม็นๆเลยค่ะ เราไม่กินนะคะ เรากินแค่ส่วนสีขาวเขา เนี่ย เห็นไหมคะ เราบีบออกมาก็มีแต่ขี้มันนะคะ บางคนจะกินก็ได้หรือทิ้งก็ได้นะคะ ถ้าเสียดายก็เอาแค่ส่วนสีขาวกินนะคะ ส่วนสีดำก็โยนทิ้งไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะวิธีชำแหละไก่นะคะ